นั้นชีวิตฉัน
กลับ
กลับมีความหมายเพราะเธอ
ความหมาย
ความหมาย
มีสระอีด้วย
ความหมาย
มันเป็นหมาย
ความหมาย
เออ
กลับมีความหมายเพราะเธอแต่ลมมันก็พัด
ไม่ใช่
พาเธอจากฟ้าฟ้าแต่เพียงได้มองตา
ระวังลิ้น
ก็พอจะเข้าใจ เธอเปลี่ยนคืนที่เหงา
เพลงหวานมาก
เหลือเกิน ให้มันมีความหมาย
เออ
ไม่รู้ทำไมไม่รู้จริงๆว่าเพราะอะไร
ตัวสะกด
เพราะเธอใช่ไหม ที่ทำให้ใจฉันเปลี่ยน เธอมาขีดเขียนคำว่ารักขึ้นมาอีกครั้ง
เออ
ไม่เคยจะคิดรักใคร จนมาเจอเธอวันนั้น
ขอตัวเดียวร้องไม่เพราะเลยตัวสูงคำว่าใครร้องไม่เพราะรักใคร เงี้ยอันนี้ลิ้นดันออกข้างนอกแล้ว ลาลา
ลาลา
เอากลมกว่านี้สินึกอะไรใหญ่ๆกลมๆนึกอะไรเชฟในปากเป็นรูปเงี้ยเชฟเสียงที่ออกมา
ลาลา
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 เราไม่ขมวดคิ้วสินี่มันดูดลมคอมาเป็นลาลา มันดูดลมคอลาลา
ลาลา
เออแต่เทคนิคบางตัวที่พวกเวลาเขาร้องคลาสสิกนะคือหนึ่งนึกอะไรก็ได้ยกถ้ามันไม่ขึ้นจริงๆนะยกหน้าขึ้นนิดนึงตึก ลา ให้มันผ่านหัวข้างหลังไป
ลา
เออแล้วเขาก็จะยกคิ้วตามด้วย ลา หน้าเหมือนตกใจอ่ะ
ลา
ลา เออลาลา
ลาลา
เออแล้วประคองให้มันเป็นกลมๆแบบนี้นึกออกไหมครับแต่ไม่กระแทกนะเป็นตัวอย่างเงี้ย
เขียนคำว่ารักขึ้นมาอีกครั้ง ไม่เคยจะคิดรักใคร จนมาเจอเธอวันนั้นชีวิตฉัน กลับมีความหมายเพราะเธอ
แค่นี้เอง เห็นไหมมันก็จะรู้สึกง่ายขึ้นฟังดูแล้วแบบโอ้โห smooth ขึ้นไปขนาดสูงยังไม่แหลมอะไรเงี้ยจะได้สูงเป็น
ไหม ที่ทำให้ใจ
เพราะฉะนั้นอย่าขมวดคิ้วขึ้นปั๊บมันตันจะเสียง่สูงอ่ะ
ฉันเปลี ยน เธอมาขีดเขียนคำว่ารักขึ้นมาอีกครั้ง
เออขึ้นปุ๊บ
ไม่เคยจะคิดรักใคร จนมาเจอเธอวันนั้นชีวิตฉั น กลับมีความหมายเพราะเธอ
เออแต่ตอนนี้พอเราร้องพอเปิดท่อพวกนี้ข้างบนเวลาเราขึ้นไปข้างบนแต่ก็ต้องดูด้วยนะว่ามันไม่ใช่ ไม่ใช่มูดเพลงแบบ heavy รักใคร มันเป็นมันคนละตัวกัน แต่นั้นก็คือยังต้องประคองอยู่แต่ให้มันถูกท่อนี้ไม่ว่าจะร้องตัวสูงตัวไหนด้วยอารมณ์แบบไหนหนูต้องร้องขึ้นข้างบนให้ได้
รักใคร จนมาเจอ
สามหน้า
เพราะเธอใช่ไหม
นั่งสบาย
ที่ทำให้ใจฉันเปลี่ยน
ดูสะกดด้วย
เธอมาขีดเขียนคำว่ารักขึ้นมาอีกครั้ง ไม่เคยจะคิดรักใคร จนมาเจอเธอวันนั้นชีวิตฉัน กลับมีความหมายเพราะเธอ เธอเป็นแบบฉันบ้างไหม ช่วยตอบที
มันไม่มีสระอีอีกแล้วอะ
เธอวันนั้น
ตัวนี้อินพไว้นะลองดู
คิดคำว่ารักขึ้นมาอีกครั้ง ไม่เคยจะคิดรักใคร จนมาเธอวันนั้นชีวิตฉัน วันนั้น
อืม มันเยอะไปไหมมันแรงไปนะ
วันนั้น
เยอะไปนะใช่ตกใจหมดเลยจะร้องจีบสาวสาวจะกระเด็นหมดตกจากม้าหมุนแน่นอน
อีกครั้ง
เออ
ไม่เคยจะคิดรักใคร จนมาเจอเธอวันนั้นชีวิตฉัน กลับมีความหมายเพราะเธอ เธอเป็นแบบฉันบ้างไหม ช่วยตอบที
ที
ท
ตอบที
ี
ตอบที
ตอบ
เห็นไหมลิปโทนแล้วก็สระอี
ตอบที
ตอบ
ตอบ
ที
ที
แม่ฉีกปากออกข้างอย่างเงี้ย
ตอบที
ตอบ
ตอบที
ทีเออที่ถ้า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 ที่จะพูดว่าเราร้องนั่นคือตอบแท ถูกไหมกับแล้วทีมันเป็นสระเอตอบแท ตอบแทถูกไหมเออช่วยตอบแท
ครับใช่ ตอบที
มันเป็นตัวเนี้ยเนอะ
ช่วยตอบที
ช่วย เห็นไหมก็แค่นั้นเองแล้วมันก็จะเคลียร์แล้วแต่ที่พี่ถึงบอกว่าแต่ก็ไม่ได้ให้แบบว่าช่วยตอบทีมันก็จะกลายเป็นตัวแบบนี้ไปเนี่ยมันเยอะเกิน ใช้ได้อ่านั่ง เจ๊ออม ร้องหนูไม่ได้ตั้งใจดังเนี่ย โอเค ทีหมด เอาเอาง่ายๆเอาพอไม่เป็นไรพี่จะเอาแค่ฝึกให้หนูรู้ว่าท่อนั้นเท่านั้นเองแต่เมโลดี้เนี่ยเราไปแกะโดยตามเนื้อเพราะมันร้องคือตัวเนื้ออยู่แล้วถูกไหมฮะ แต่เดี๋ยวร้องตอนนี้พร้อมกันแล้วดูกระจกนะปากจะไม่เหมือนกัน เราก็คอยเสียไปแหละ สระอู
สระอู
สระโอ
โอ
แล้ว อย่าลิ้นออกมาดิ เออแค่นั้นเองอะ แล้วแต่เป็น feel feel นะแต่พยายามอย่าเอาดันเอาลิ้นดันออกมาเท่านั้นเองอะ พอลิ้นดันออกมาเสียงมันจะแบนทันทีเลยทุกตัวเลยเทียบไปเลยนะ มาโอ้เอาเพดานอ่อนทำงาน เพดานอ่อนเพดานอ่อน สระโออ่ะตัวเนี้ยแล้วก็ดันขึ้นข้างบน แค่นี้ ผ่านแล้วสบายๆเปิดปากทำงานเร็ว
เธอไม่รักฉันไม่รู้ที่เธอไม่รักฉันไม่รู้แต่ที่รู้ฉันรักเธอมาตั้งนาน ถ้าไม่คิดฉันจะคิดว่าเธอคนนี้ใช่ที่ฝันเข้ากันไม่ยากเท่าไหร เธอจะร้อนฉันก็รักจะเย็นเป็นน้ำฉันก็รักเธอจะรั้นฉันจะมัดเธอไว้ในใจ ถ้าเธอดีฉันจะตามจะดำลงน้ำตามไปไหนจะไปให้ถึงใจเธอ คนรอเธอมาตั้งนานข้างเดียวแค่อยากจะเกี่ยวเธอมาไว้ก่อน ทั้งตัวและใจ ไม่ให้รัก
เออใช่ไหม
และ
ออกมาแก
ทั้งตัวและใจ
และ
และ
อันนี้ตั้งใจและเกินและ
และ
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 เออ
ทั้งตัวและใจ
แค่นั้นเองอย่าและใจเยอะไป
ไปให้ถึง
แต่ร้องให้มันแบบสวิงสวิงหน่อยนะอย่าร้องเป็นตัวจะไปถึงอันนี้คัดแล้วนะเยอะเกิน ร้องแบบ
เธอ ก็คนไม่รอเธอมาตั้งนาน ข้างเดียวแค่อยากจะเกี่ยวเธอมาไว้ก่อนทั้งตัวและใจไม่ให้รักฉันจะรักไม่ให้สนฉันจะสนก็เป็นเหตุผลของใจ
ร่างกาย
ก็อย่าลำบากกับใจฉันเลย
อีหน้ายิ้ม
นะ เธอแค่อยากให้เธอเปิดใจให้ฉัน ได้ไหม คนมันรักห้ามได้ไหมใจมันรักห้ามไม่ไหวเปิดใจได้ไหมคนดี ถ้าไม่รักคงไม่ตื้อถ้าเธออยากทิ้งฉันเลยนะ
ได้ไม่เป็นไรมาได้ จ้ะ
เธอชนะฉันอยู่แล้วหมดทั้งหัวใจ ถ้าเธอพร้อมฉันก็พร้อมจะยอมอ่อนใจให้วันไหนจะไปก็แค่เลยเธอ
ลองเอาตัวนี้นะเอาเหนื่อยเหมือนกัน ร้องไปร้องร้องแล้วก็โดดด้วยให้เสียงมันเป็นสวิงอย่างเงี้ยลอง
ตัวและใจ
โดดด้วย
ไม่ให้รักฉันจะรักไม่ให้สนฉันจะสนก็เป็นเหตุผลของใจ
ไปสนสน ไปด้วย
ก็อย่าลำบากกับใจฉันเลยนะเธอแค่อยากให้เธอเปิดใจให้ฉัน ได้ไหม
จับตัวไว้
คนมันรักห้ามได้ไหมใจมันรักห้ามไม่ไหวเปิดใจได้ไหมคนดี
แล้วก็ร้องเอาเป็นส่วนแบบเนี้ยนึกออกไหมส่วนแบบ เหมือนเรานั่งชิงช้าหรือเรากระโดด move ตัวขึ้นลงขึ้นลงอย่างเงี้ยเราเอาเป็นแบบเนี้ย แต่ว่าสั้นยาวหนักเบาแล้วแต่เรานะแต่โดย mood ทั้งหมดต้องร้องเป็นอย่างนี้
ได้ไหม คนมันรักห้ามได้ไหมใจมันรักห้ามไม่ไหวเปิดใจได้ไหมคนดี ถ้าไม่รักคงไม่ตื้อถ้าเธออยากทิ้งฉันเลยนะเธอชนะฉันอยู่แล้วหมดทั้งหัวใจ ถ้าเธอพร้อมฉันก็พร้อมจะยอมอ่อนใจให้วันไหนจะไปให้แพ้เลยเธอ ช่วยหอมมันหน่อยใจใจดีที่ขออะไรก็จะไม่ใจดี คนรักกันได้ รักรักฉันมันห้ามไม่ได้ใจใจฉันหยุดไม่ได้เธอขอให้เดินช่วยเปิดประตูหัวใจช่วยเดินเข้าไปได้ง่ายง่าย เพราะคนมันรอเธอมาตั้งนาน
หยุดหยุด
ข้างเดียวที่อยากจะเกี่ยวเธอมาไว้ก่อน
โชว์ตับทำไมเร็วๆ
ทั้งตัวและใจไม่ให้รักห้ามไม่รักใจมันสนทางจะสนก็เป็นเหตุผลของใจ ก็อย่าลำบากกับใจฉันเลยนะเธอแค่อยากให้เธอเป็นใจให้ฉัน ได้ไหม คนมันรักห้ามได้ไหมใจมันรัก ห้ามไม่ไหวเปิดใจได้ไหมคนดี คนนั้นรอเธอมาตั้งนานข้างเดียวที่อยากจะเกี่ยวเธอมาไว้ก่อนทั้งตัวและใจไม่ให้รักฉันจะรักไม่ให้สนฉันจะสนก็เป็นเหตุผลของใจ ไม่อยากลำบากใจฉันเลยนะเธอแค่อยากให้เธอเข้าใจให้ฉันได้ไหม คนมันรักทางได้ไหม
ไม่เอาแล้วแล้ว
เสีย ใจได้ไหมคนดี
เออ มีตัวนั้นนะตัวหนึ่งนะคะ แต่ร้องแล้วพยายาม manage ลมหายใจดีๆนะร้องแล้วเดี๋ยวจะเป็นลม นางอามาได้ออกทีเสียแล้ว
ร้องได้แต่ก็ยังงงๆอยู่
เป็นเพลงที่ไว้สำหรับวางเสียงเพราะๆอ่ะ เป็นเพลงที่ไว้สำหรับยากเลยสมมติว่าถ้าเดี๋ยวเราเราเราไปร้องเองถูกไหมมันไม่มีปัญหาเรื่อง correct เรื่องเรื่องการออกเสียงแล้วแต่ว่ามันเป็นปัญหาเรื่องเวลาเราร้องต่อไปเนี้ย มันต้องเริ่มร้องยังไงให้มันเพราะขึ้นโดยที่เราร้องเพื่อจะต้องวางเสียงให้มันเพราะขึ้นไงนึกออกไหมเหมือนสมมติว่าเดิมในชีวิตจริงเราพูดภาษาไทยเช่นสวัสดีครับถูกไหมเนี่ยพูดอย่างนี้นะถูกไหมสมมติ เราก็ต้องเริ่มปรับให้เป็นพูดสวัสดีครับ สวัสดีครับถูกไหมหนึ่งคือเริ่มชัดเจนเป็นคำคำ แล้วตอนนี้เราต้องเริ่มสวัสดีครับถูกไหมเพื่อจะประดิษฐ์ให้มันเพราะขึ้นวันนี้ แต่นี่จะวันนี้ กับวันนี้ วันนี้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 นี่ไม่ชัดถูกไหมกับอีกอันนึงชัดเกินวันนี้เราก็ต้องเริ่มเป็น ชัดแต่เพราะวันนี้ ผมว่าเราเออน่าจะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แค่นี้เองถูกไหมแต่เพลงนี้เป็นเพลงที่สำหรับเออให้หนูฝึกเวลาร้องเพื่อจะ วางให้เสียงเราเพราะ ต้องวางเสียงเพราะอ่ะ คือต้องเป็นคนพูดเพราะร้องเพราะอ่ะหัดวางในกลมๆเพราะเพลงสากลเนี่ยบอกได้เลยว่ายากกว่าเพลงไทยนะฮะ คือมันยากกว่าตรงที่ว่าเสียงหนูต้องเป็นเสียงเนี่ย เป็น round shape อย่างเดียวจะเป็นเสียงแบบ It's forever มันจะไม่เพราะเลยทันที แต่มัน improvise ได้ดีกว่าเพลงไทย ตาย เครื่องนี้ไม่มีสีนะฮะ
ขึ้นยังไงลืมละ
Loving heart, loving hands,
ตัวต่ำ
loving has so many beautiful faces.
แล้วแปลด้วยนะเพลงหวาน
Sharing life
ให้มันเยอะ
and sharing day.
ๆตัวสูง
Days.
แต่เพลงอันเนี้ย backing track อันเนี้ยดีอย่างตรงที่ว่ามันไม่มีเสียงติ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 ง
จริงๆใช่ครับ
ซึ่งเป็นเพลงที่เวลาต้องร้องแล้ว ต้องสับบ้าง
ยังจำเนื้อไม่ได้
ฟังจากคีย์บอร์ดเนี่ย
Loving has so many beautiful faces, sharing life and sharing days. My loving has so many empty spaces. I'm sharing them on midnight. I hope that's how it stays. I'm drifting all life and so grieving. She's holding my heart in her hand.
อย่าแบน
I'm the closest I've been to believing
ตัวนี้
this could be love.
แต่พยายามอย่าร้องดูตามไม่ดิ้งดิ้งดิ้งนะ เป็นเพลงที่เพื่อให้ฝึกอารมณ์ วางเสียงปล่อยให้แต่ละตัวเพราะเพราะฉะนั้น